คันนี้ตอนได้รถมาหายากไหมพี่ตินสเปคแบบนี้เลยอะ
ยากตอนจริงๆดวงดีมากนะครับ
อ่าครับ
ไปได้ที่ dealer หนึ่ง
อ่าครับ
หา คือถามและถามไปทุกที่เลยครับที่ไหนมีบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นรถ
อ่าครับ
AS ก็รอประมาณปีหนึ่งกว่าจะได้ config ครึ่งปีมั้งเกือบกว่าจะได้
โหปีหนึ่ง
config นะไม่รวมรถนะ
อ่า ครับผม
ใช่ก็เลยเอ้ยงั้นเราซื้อรถ grey แล้วกันแล้วก็ดวงดีครับ
อ่าครับผม มันได้ง่ายด้วยนะพี่เนาะคือเดินเข้าไปจ่ายตังค์แล้วก็รับเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่
อันนี้คือข้อดีแต่ก็ต้องบอกก่อนรถเกคือบางทีอ่ะอย่างบาง
ใช่
option อ่ะเราไม่อยากได้เขาก็ติ๊กมาให้ใช่ไหมพี่อย่างบาง
ใช่ใช่ครับ
option เราอยากได้อ่ะเขาก็ไม่ติ๊กมาให้เราถูกไหมพี่
ใช่แต่คันนี้เหมือนตอนที่ได้ก็คือโอเคลงล็อกทุกอย่างเลยครับ
อ่าครับผม คันนี้ก็คือ option เต็มขาดอย่างเดียวคือเบรกเซรามิกเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นอกนั้นก็เต็มหมดเลยนั้นเพื่อน ว่าแต่พอโค้งเนี่ยทางอย่างเงี้ยขรุขระอย่างเงี้ยเพื่อน
smooth ไหม
ผมว่าแบบโช้คยังเอาอยู่เลยนะเพื่อนเออจริง
เนาะ มันไม่รู้สึกว่ากระด้างไม่เหมือนสองรถสอง character ครับ
อ่าใช่ใช่
รถช้าจะ smooth สบายรถเร็วจะ
ใช่
firm
เออเนี่ยรอยต่อเงี้ยรู้สึกรถมันไม่แบบมันโดดเลย
ใช่ เนี่ยใช่ไหม นี่เลยเนี่ยอันนี้ชัดถ้าเป็นรถแข็งบางรถบางโช้คอะมันจะตึง
ใช่แข็งมากแข็งมากกระแทกมาถึงคนขับเลยนะเพื่อนด้วยความที่ปอร์เช่มันก็เตี้ยอยู่แล้วนะเพื่อนแต่ว่าพอคันนี้ใส่
ครับใช่ อืม
KW V4 เออรู้สึกว่าเมื่อกี้ทางลงอ่ะแล้วมันมีรอยต่อขรุขระอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเก็บรอยต่อถนนแบบดีมากเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Porsche 911 นะเพื่อนวันนี้ก็อยู่กับพี่ตินพี่ตินสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตไป test คันนี้หน่อยนะพี่
ยินดีครับให้ลอง
คันนี้ stage 2ถูกไหมพี่ติน
ครับ
ผมถามนิดนึง stage 2กับ Porsche 911อะขับยากไหมด้วยความที่คันนี้มันเป็น Carrera S เนาะ
ครับคือ
ขับยากไหม
จริงๆอยู่ที่ช่วงล่าง
ครับพี่
สำคัญนะครับ
ครับ
เดิมมันก็450เนาะตอนนี้มัน650
ครับ
พี่ว่ามันขับเหมือนเดิมอะไม่ได้ต่างกับเดิมครับ feeling เหมือนเดิมเลยแต่แค่มันมันขึ้นคือ
ครับผม
response มันสูงขึ้น
ครับผมแล้วมันขับยากไหมด้วยความที่มันขับหลังอะพี่
ใช่ครับ ไม่เลยไม่เลยโช้คอัพทุกอย่างมันช่วยเราดีมากครับ
อ่าฮะ ครับผม
oversteer understeer น้อยมาก
ครับผมต้องบอกเพื่อนก่อนนะว่าคันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้ที่ผมรีวิวเนาะก็คันนี้มี stage 2 650เนาะพี่เนาะท่อทั้งเส้นถูกไหมพี่
ครับ
ท่อเป็น Akrapovic เนาะแล้วก็ downpipe เป็น muffler เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ช่วงล่างเพิ่งไปเปลี่ยนมาถูกไหมพี่ตินเนาะเป็น KW V4 ถูกไหมพี่ก็คือบอกเลยว่าดีกว่าโช้คเดิมมากๆถูกไหมพี่แล้วก็เบรกมีการอัปเกรดเพิ่มอันนี้ผมถามนิดนึงพี่ตินอย่างเบรกเราเปลี่ยนเป็นตัว GT3 เนาะมันต่างยังไงกับตัวเบรกเดิมอะพี่
ต่างกับเบรกเดิมคือหน้าอันดับแรกคือหน้าจานก่อนเบรกเดิมเนี่ยมัน6
ครับผม
pot เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวจานอะมัน300กว่า340
ครับ
350
ครับผมครับผม
ตัวเนี้ยเป็นของ GT3 เนี่ย
ครับ
380 มิลหน้าหลัง
ครับ
นะครับทั้งใหญ่ขึ้นทั้งหน้าและหลังเลยแล้วก็
อ่าฮะ
ปั๊มก็เหมือนปั๊มยังเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนรูปร่างครับเป็นหน้า6นะครับหลัง4
ครับ
pot แล้วก็สำคัญในตัวเนี้ยเป็นตัว
ครับผม
lightweight เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็จะเบาขึ้น
มันก็จะเบาขึ้นแล้วก็
ครับ
ที่จานใหญ่ขึ้นเนี่ยพี่คิดว่ามันช่วยเรื่องของการระบายความร้อน
ครับผม
ยิ่งจานใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จับได้มากขึ้นแล้วก็
ครับผม
ตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ครับผมอันนี้ผมมีคำถามพี่ตินทำไมเราเปลี่ยนเบรกทั้งทีอะทำไมเราไม่ถึงแบบไปเซรามิกเลยอะพี่
อ๋อเอาตรงๆไหมพี่ว่า เซรามิกก็สวยนะสวยมากแต่ว่าอาจจะยังรู้สึกมันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วพี่เป็นคนขับรถช้าครับเป็นคนขับรถไม่เร็วแล้วก็
<laughs> อ่าฮะ ครับผมอ๋อคือครับผมอ๋อครับผม
ด้วยงบประมาณนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้แต่งอย่างอื่นแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ครับผม อย่างเบรกโดนมาเท่าไหร่เนี่ยพี่ G3
เบรกนี้ก็จะประมาณ400,000
400,000โอ้โหราคาก็ต่างกับเซรามิกเกือบครึ่งเลยนะเพื่อนถ้าเซรามิกน่าจะเกือบแตะล้านนะพี่เนาะณตอนนี้เนาะ
400,000 400,000 เอาตัวนี้มันเป็นตัว lightweight ด้วยครับ
ครับผมอ๋อก็คือจะพิเศษกว่า
ครับ ใช่ครับเป็นตัวจาน lightweight
อ๋อ โอเคได้เลยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการขับนิดนึงเนาะกับเจ้า Porsche ตัว 911 นั้นเพื่อนอ่ะ
ครับ
โอเคเอาจริง Porsche อ่ะผมว่ามันเป็นรถที่ขับโคตรดีนะพี่เนาะจริงรถเดิมๆอ่ะผมว่าขับดีมากด้วยหนึ่งเลยสรีระรถมันไม่ได้ยาวมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะพี่เนาะเวลาจะเลี้ยวจะแซงอะไรเงี้ยผมว่าแบบมันดูกระชับเดียนเพื่อนและอย่างรถเดิมผมว่าช่วงล่างเขาก็โอเคแล้วถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงล่างเดิมเนี่ยคันนี้ก็มี option ที่เป็นโช้คปรับไฟฟ้าถูกไหมพี่ติน
ใช่ครับ
ครับผม แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้ลงรอยต่อถนนนั้นรู้สึกว่า
มันเนียนครับ
มันเนียนนะเพื่อน
เออมันไม่ตึกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดของเดิมก็จะแข็งๆหน่อยนะพี่เนาะ
เนียน ใช่ใช่ครับเนี่ยถนนเรียบๆบอลลอง feeling เลยคนขับเองรู้เลย
ครับผม
มัน smooth มัน
เออแต่รู้ว่าแต่พอเป็นถนนเรียบๆคือแบบมันหนึบเลยเนาะพี่เนาะ
smooth อืม
มันค่อนข้างหนึบมากแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ขับเร็วนะเพื่อนก็ค่อยค่อยๆขับนะแต่ว่าอันนี้เบรกก็ต้องค่อยๆแบบพยายามเบรกให้ลึกๆหน่อยเนาะพี่เนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคันนี้เพิ่งไปเปลี่ยนเบรกมาแล้วเบรกมันเพิ่ง
ครับใช่เนียนมาก
run-in ไปได้แค่ประมาณ200-300โลเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเบรกเอาถ้าเกิดแบบเอาเต็มประสิทธิภาพจริงๆเลยมันควรจะ run-in ไปสัก500หรือ1,000 กิโลก่อน
อืมครับ
ให้แบบน้ำมันเบรกมันร้อนแล้วมันก็จะได้ประสิทธิภาพแบบ100%เลยนะที่ผมเคยลองมานะเพื่อน ครับผมและอนาคตคันนี้เราจะมีทำอะไรไหมพี่ติน
โอ้พอแล้วครับจบ
<laughs> มัน
คือเกินกว่านี้เคยถามเพราะว่าพี่จูนที่โมชั่นตามคุณออฟดูให้
ครับ ครับพี่ ครับ
มันน่าจะต้องไปเทอร์โบแล้ว
ครับก็คือ
นะ
stage 3ถูกไหมพี่เนาะ stage 3
<laughs> ใช่ ซึ่งโอ้เราคงไม่ไปขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
เอาจริงผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
เพียงพอแล้วเอาจริงรถเดิมอ่ะมันประมาณกี่ม้านะพี่ติน
450ครับ
450ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากๆแล้วนะพี่เนาะด้วย
ใช่ครับ ใช่
body ขนาดนี้นะเพื่อนแล้วคันนี้ก็จูนขึ้นไปอีกนะเพื่อนก็เพิ่มอีก200ม้านะพี่เนาะครับผมแล้ว torque อีกเท่าไหร่พี่คันนี้
890 900 ก็ได้ครับ
890 นะเพื่อนก็ดึงๆเลยนะพี่เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ขับยากเนาะเหมือนที่พี่ตินบอก
ใช่ครับ ไม่ยากไม่ยากมัน
ไม่ได้ขับยาก
performance รถมันชุมันไม่ใช่รถธรรมดาที่แบบมาทำแรงอ่ะพี่ว่าอันนี้มันเหมือน
ครับ ครับ
aerodynamic อะไรมันช่วยหมดเลยครับ balance อะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
บอลลองอัดได้เลยครับปรับ sport plus เลย
ได้เลยพี่ได้เลย
ครับสบายเลยเนี่ยโล่ง
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าแบบมันขับง่ายมากเลยนะเพื่อน
ๆใช่ อันนี้สปอร์ตก่อนครับ
เฮ้ยแต่มีเสียง backfire ด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับเสียง backfire จะมาเป็นรอบประมาณนี้
ครับผม
เนี่ยมันจะตุ๊ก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 เนี่ย
อันนี้ผมเหยียบไปน่าจะประมาณสัก 20-30% นะ ยังดึงขนาดนี้เลยเพื่อนปกติเวลาพี่ตินขับนี้เล่น paddle shift ไหม
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยเพราะว่าปล่อยให้รถมันไปตามนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยใช่ไหม อืมครับผมครับผม
คิดว่าน่าจะต้องลง track อ่ะถ้าลง track จริงๆอ่ะถ้าคนจะต้อง
ครับผม
paddle shift
ครับผมปกติคันนี้ถือว่าเป็นรถ daily use ไหมพี่
ใช่พี่ว่า daily use มากครับ
ก็คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องความร้อนถูกไหมพี่
ถูกต้องครับปกติเลยใช่ครับ
ขับทุกวันได้เลย อ๋อครับผมคันนี้จูนน้ำมันอะไรมานะพี่
E20 ครับ
E20 นะ
ใช่ครับ
สำหรับใครสนใจก็คันนี้ไปจูนมาที่โมชั่นนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมคันนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่นะพี่ติน
รวมแต่งใช่ไหมคิดว่ารถตีไป14แล้วกันนะแล้วก็แต่งสักล้านล้านสองประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ รถ 14 ล้านสองครับผมค่า option อีกเท่าไหร่พี่หรือว่ารวม
ใช่ 15 กว่า ถ้า option รวมไปแล้วนะครับแต่คิดว่า
ใน 14เลย
option ถ้าแยกน่าจะประมาณ3 ล้าน4 ล้านประมาณเนี้ยบอกไม่ถูกจริง
โอ้ก็ถือว่า option นี้ full ได้ไหมพี่
ครับ ก็ค่อนข้าง full ขาดเบรกเซรามิกเนี่ยตอนแรก
ค่อนข้าง full อ๋อขาดเบรกอย่างเดียว
ใช่ครับ
อ๋อนอกนั้นก็เต็มหมดเลยเนาะพี่เนาะเนี่ยหลังคาตรงเนี้ยก็เป็น
ใช่ใช่
option หมดเลยนะเพื่อน
ใช่
ท่อปรับปิดเสียงก็คือ option ป่ะพี่
ใช่ครับ
ก็คือมีหมดเลยโช้คไฟฟ้า
ใช่เนี่ยสมมติเราปิดเสียงเนี่ยครับ
อ่ะฮะ
เนี่ยเงียบละใช่แล้วก็เปิด
อันนี้มันก็จะเป็นท่อเดิมละ อ๋อ ครับผมก็คือเนี้ย option หมดเลยนะเพื่อน
ทุกอย่างอยู่
lifting ปกติปอร์เช่อ่ะจะไม่ค่อยมีใครใส่กันนะเพื่อนแต่อันนี้ก็มีนะมี lifting ยกหน้าปรับปิดเสียงท่อ
ครับ ปิด trac
มี แล้วก็มีปิด
นี่ปิด traction
traction แล้วก็จะเป็นปรับโช้คไฟฟ้าแข็งอ่อนนะเพื่อนก็คืออันเนี้ยเป็น
ก็โชว์
standard ของ Porsche ที่ต้องมีนะหลายๆคันแล้วก็ Sport Chrono พวกเนี้ยพวงมาลัยอันนี้เราก็ไปเปลี่ยนมาเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
อืมครับผมเดี๋ยวผมขอลองนิดนึงนะเพื่อน Sport Plus
ใช่เบิ้ล paddle ได้เลยครับตามสบายเลย
อันนี้มีจูนเกียร์ไหมพี่
ไม่ได้จูนเกียร์ครับปอร์เช่น่าจะยังจูนเกียร์ไม่ได้นะ
ไม่ได้จูนเกียร์ ครับผมว่าเกียร์เดิมอ่ะมันค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะ
EDM ใช่ PDK เนาะ PDK ฉลาดมาก
ใช่ PDK เปลี่ยนเร็วมากเปลี่ยนเร็วมากปกติผมเป็นคนขับรถแบบเล่น paddle shift ไงพี่
อ๋อ
ใช่ คือแบบมันขับมันไงเวลาลากรอบเวลา change อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าเวลาเรา change เกียร์มันก็จะมี backfire นิดๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเรา
เนี่ยมันจะตุ๊ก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 ตลอด
ใช่ก็คือเราสามารถบอกคนจูนได้ใช่ไหมพี่ว่าเอ้ยเราต้องการแบบนี้อ๋อครับผม
ใช่ใช่ครับ ตอนบอกเขาจูนก็บอกเอาแรงที่สุด
อ่าครับผม
เท่าที่จะแรงได้
ครับผม เออเนี่ยแต่เกียร์มันเปลี่ยนเร็วมากเลยนะเพื่อนเนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยผม change เลยนะเดี๋ยวดูผมเข้านะ เนี่ยมันคือแบบรอยต่อมันแบบมันเนียนมากเลยอ่ะเพื่อน และอย่างคันนี้กับพอมาเทียบกับ M340 ของพี่ตินอะ
ครับ
stage 2เหมือนกันเนาะต่างกันไหม feeling การขับ
ก็ยังต่างเยอะครับคันนี้มันดึงแบบดึงแล้วก็0
อ่าครับ
ถึง 100เนี่ยอย่างที่บอก3ใช่ไหมครับพอไป100ถึง200ประมาณ6
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผม
200ถึง300ประมาณอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ว่ามันขึ้นเร็วมากครับในขณะที่ 340ของพี่เนี่ยยังเหมือน
อ่าฮะ อ่าครับ
baby อยู่ stage สองเนี่ยนะเทียบกับในกลุ่มนะ
อ่าครับ อ่าครับ
มันจะเป็นเรื่องของมันจะ เสียงมันจะพี่ว่าเสียงเพราะกว่า
เสียงมันดังเหรอเนาะพี่เนาะ
พี่ชอบเสียงท่อด้วยเพราะว่าเราทำท่อทางเส้นมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอันนั้นมันท่อเอ็มเนาะพี่เนาะ
340 มัน ใช่240พี่ว่า BM อ่ะเครื่องดีเครื่องเบนซินอ่ะมันได้เรื่องของเสียง
อ่า อ่าจริงพี่จริง
เสียงแม่งแบบเพราะพริ้วเลยครับแต่ว่า feeling การขับเนี่ยยังไงก็ตามเรื่องของเครื่อง
จริงจริงจริง แต่ว่าแรงดึงน่าจะสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่แล้วก็สำคัญคือช่วงล่างยังไงก็ตาม
อ่าครับ
CG ของรถอ่ะมันออกแบบมาแบบพวก718
อ่าครับ
Cayman ใช่ไหมพวกอะไรเงี้ยมันเตี้ยกว่าเยอะครับ
อ่าครับ อ่าครับผม
feeling เวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยยังไงก็ยังต่างคันนั้นก็ KW V3 แต่ว่ายังรู้สึกว่าความเป็นรถบ้านมากกว่า
อืม อ่าครับผม อ่าครับผม
ครับ ใช่
ครับผมแล้วถ้าเกิดให้เทียบแบบพี่ระหว่างคันเนี้ยเดิมๆก่อนจูนอ่ะกับ
ครับ
M340 จูน stage 2มาแล้วอ่ะความแรงแตกต่างไหม
พี่ก็ยังให้คันนี้นะพี่ว่าคันนี้ก็ยังกินใช่ครับคือเวลาวิ่งจริงเราไม่ได้วิ่ง0
ก็ยังให้คันนี้ใช่ไหมพี่
ถึง 100อย่างเดียวไงเราไปวิ่ง100ถึงขึ้นไปเนาะ
อ่าครับพี่ อ่าครับ
พวกพี่ว่าปอร์เช่เครื่องเขาเดิมๆเขาอะลากขึ้นได้เร็วกว่าครับเร็วกว่าชัดเจนครับ
อ่าครับผม ครับผม
ยิ่งชัดชัดเลยคือ200ขึ้นไปอะ
อ่าครับผม
จะเร็วมาก
เอาง่ายๆคือเกิน200ก็แตกต่างแล้วนะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่า BM ก็เป็นรถที่ยอดเยี่ยมนะจริงทั้งใช่ครับทุก340ทั้ง
อ่าครับผมขับดีขับดี
M3 อะไรเงี้ยพี่ว่าแล้วแต่ character ของแต่ละคนแต่ละคัน
อ่าครับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าใครชอบแบบดึงจัดจัด
ใช่ใช่
torque เยอะๆก็ต้องคันนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับความรู้สึกเหมือนได้รถใหม่ตอนมาเปลี่ยนโช้คเนี่ยแหละอันนี้ต้องบอกตรงก่อนหน้านี้มันแรงกว่าเดิมมันก็โอเคแรงขึ้นแต่ว่าเราก็ยังไม่ค่อยชอบช่วงล่างเท่าไหร่
อ่าครับ อ่าครับผม คันนี้ตอนได้รถมาหายากไหมพี่ตินสเปคแบบนี้เลยอะ
ยากตอนจริงๆดวงดีมากเลยครับ
อ่าครับ
ไปได้ที่ dealer หนึ่ง
อ่าครับ
หา คือถามและถามไปทุกที่เลยครับที่ไหนมีบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นรถ
อ่าครับ
AS ก็รอประมาณปีหนึ่งกว่าจะได้ config ครึ่งปีมั้งเกือบกว่าจะได้
โอ้ปีหนึ่ง
config นะไม่รวมรถนะ
อ่า ครับผม
ใช่ก็เลยเอ้ยงั้นเราซื้อรถเกรย์แล้วกันแล้วก็ดวงดีครับ
อ่าครับผม มันได้ง่ายด้วยนะพี่เนาะคือเดินเข้าไปจ่ายตังค์แล้วก็รับเลยใช่ไหม
เออใช่ใช่
อันนี้คือข้อดีแต่ก็ต้องบอกก่อนรถเกคือบางทีอ่ะอย่างบาง
ใช่
option อ่ะเราไม่อยากได้เขาก็ติ๊กมาให้ใช่ไหมพี่อย่างบาง
ใช่ใช่ครับ
option เราอยากได้อ่ะเขาก็ไม่ติ๊กมาให้เราถูกไหมพี่
ใช่แต่คันนี้เหมือนตอนที่ได้ก็คือโอเคลงล็อกทุกอย่างอะไรเงี้ย
อ่าครับผม คันนี้ก็คือ option เต็มขาดอย่างเดียวคือเบรกเซรามิกเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นอกนั้นก็เต็มหมดเลยนั้นเพื่อน ว่าแต่พอโค้งเนี่ยทางอย่างเงี้ยขรุขระอย่างเงี้ยเพื่อน
smooth ไหม
เออผมว่าแบบโช้คยังเอาอยู่เลยนะเพื่อนเออจริง
เอา มันไม่รู้สึกว่ากระด้างไม่เหมือนสองรถสอง character ครับ
อ่าใช่ใช่
รถช้าจะ smooth สบายรถเร็วจะ
ใช่
firm
เออเนี่ยรอยต่อเงี้ยรู้สึกรถมันไม่แบบมันโดดเลยอะ
ใช่ เนี่ยใช่ไหม นี่เลยเนี่ยอันนี้ชัดถ้าเป็นรถแข็งบางรถบางโช้คอะมันจะตึ้ง
ใช่แข็งมากแข็งมากกระแทกมาถึงคนขับเลยนะเพื่อนด้วยความที่ปอร์เช่มันก็เตี้ยอยู่แล้วนะเพื่อนแต่ว่าพอคันนี้ใส่
ครับใช่ อืม
KW V4 เออรู้สึกว่าเมื่อกี้ทางลงอ่ะแล้วมันมีรอยต่อขรุขระอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเก็บรอยต่อถนนแบบดีมากเลยอะ
มี backfire คลอเป็นระยะนะ
อ่าใช่แต่ว่ามันรู้สึกว่าท่อก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
แบบผมว่าเสียงมันกำลังดีนะเพื่อน
กว่าจะลงตัวนะเนี่ยจบแล้วพี่น่าจะสไลด์เป็นหลายสิบเที่ยวอะ
อ่าครับ อ่าครับผม
<laughs> ใช่ไหมส่งไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความสุขเนาะทำไปทำมาก็โอเคครับเสร็จแล้วก็ขายจบ
อ่าครับ ครับผม
เริ่มใหม่
อ๋อนี่มีเตรียมขายด้วยเหรอพี่ <laughs> อ่าครับผม
ไม่ไม่เดี๋ยวอนาคตก็คงขายแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอดูจังหวะอะไรเงี้ย
อ่าครับผมอันนี้ผมถามนิดนึงพี่ตินทำไมถึงชอบปอร์เช่อะพี่
ครับ จริงพี่เล่น ปอร์เช่อะรู้สึกว่า มันเป็นรถที่ไม่ได้แรงมาก
อ่าครับพี่
แต่ว่ารู้สึกว่ารูปทรงมันสวยแล้วก็ความแรงกำลังดีครับ
อ่าครับ
ไม่ใช่ high performance จ๋าแต่ว่า
อ่าครับ
สวย
ครับผมกำลังขับดีนะพี่เนาะปอร์เช่
สไตล์เขา ใช่ใช่ครับ จริงพี่ไล่ไล่มาตั้งแต่คันแรกคือ 443 ที่เป็น High Performance นะแล้วก็
อ่าครับ
ตอนนั้นไปไหนต่อนะ 443 เสร็จไป ยกนิดนึงนะบอลช้าๆนิดนึงนะ
อืม ต้องยกลิฟต์ด้วยนะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
เพราะรถมันเตี้ย
ลงได้เลยครับ
เพราะรถมันเตี้ย
ใช่จริงเราต้องยกล้ออะไรเงี้ย
อืม
โอเคนะครับ
อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะของรถเตี้ยนั้นเพื่อน
<laughs> ใช่เพราะเราไปใส่
อ่าครับ
KW มา
ครับผมครับผม
โอเคแล้วผ่านลูกระนาดแล้วก็ไปได้ไปได้ครับ
แต่ก็ไปไหนได้นะพี่เนาะ ขับไปไหนได้แต่เจอลูกระนาดก็ใจเย็นนิดนึงยกนิดนึงนะเพื่อน
ใช่ใช่สวดมนต์สักชุดหนึ่งรอดรอดลูกระนาดแล้ว
ตะแคงสัก45ผมว่าก็กำลังดีแล้วนะ
<laughs> ครับ
มันดีตรงที่คันนี้มันมี lifting นะเพื่อนถ้าไม่มี
มันมีลิฟต์
lifting ก็เหนื่อยหน่อยเนาะ
อืม
แต่ว่าขับไปไหนก็ไม่ติดถูกไหมพี่ติน
ก็ยังไม่มีนะมีแต่ถากๆบ้างนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อยใต้ท้องเนาะนิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่เพราะเรา คือเผอิญว่าเราทำสองอย่างไงเราไปทำ
อ่าครับ
KW แล้วก็ไปทำ
ครับ
Tech Art อีก
อ่าครับอันนี้
ถ้าไม่ทำ Tech Art เนี่ยสบาย
ต้องยกไหมพี่
ไม่ต้องครับแต่มันยกอยู่แล้วมันยกอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปเลย โอเค แต่ว่าสไตล์ผมนะผมขับรถเตี้ยผมก็ต้องตะแคง
อ๋อ อ๋อนี่ผ่านได้เลยไม่ต้องตะแคง
อ๋อโอเคโอเคไปได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้พี่เช็คเพราะว่าพี่เช็คบ้านพี่มาเรียบร้อยแล้ว
โอเคโอเค
ที่อื่นไม่รู้
โอเคโอเค
<laughs> เออ
โอเคอ่ะ
แต่เสียงลากรอบนะไม่เป็นไร
ผมเอา normal แล้วกันนะ
อ่าครับอ่า
normal จะได้แบบขับสบายเอ้ยพอมันเป็น
ครับ
normal ท่อมันก็เงียบขึ้นเลยนะพี่เนาะเงียบเลย
เงียบเลยครับ ใช่
ครับผมอันนี้ผมถามนิดนึงพี่ตินเรามีรถในฝันอีกไหมจบจากคันนี้ มีแผนอะไรอีกไหม
ในฝันเหรอจริงๆก่อนอันนี้มีที่ชอบจริงๆคือโลมา
โลมาก็คือเฟอร์รารี่ถูกไหมพี่เนาะเฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่โลมา ใช่ครับเป็นรถ อันนี้คือรถในดวงใจเลยคือเป็นคนพี่อะเป็นคนชอบรถที่มันไม่ได้
อ่าครับ
อาจจะไม่ได้แบบเด่นจ๋าอะไรเงี้ยเราชอบแบบ
อ่าครับพี่ครับพี่
smooth smooth หน่อย
อ่า
soft soft อะไรเงี้ยครับ
ไม่ต้องการแบบซุปเปอร์คาร์เตี้ยๆอย่างนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ไม่แล้วจริงแล้วจริงๆไม่คนไม่ชอบรถเตี้ยเหมือนกัน
อ่าครับอ้าวทำไมคันนี้มันเตี้ยพี่
ก็มันเตี้ยเอง <laughs> คือมันไม่ได้ทำพร้อมกันไง
<laughs> อ่าครับผม
KW ดันมาสุดท้ายมันเลยเตี้ยมากพี่ก็เพิ่งรู้ไม่งั้นพี่ก็คงไม่ใส่
อ๋อ
Tech Art อาจจะใส่แค่ชุดแต่งอื่นๆอะไรเงี้ย
โอเคโอเค ครับผมแต่ก็พี่ตินก็เอาลิ้นหน้ามันออกถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่นี่เขาเอาลิ้นออกแล้วครับ
อันนี้เอาลิ้นออกนั้นเพื่อน
ใช่ ใช่แต่โลมาเนี่ยแหละที่คิดว่าเออถ้าเราทำคลินิกได้โอเคหน่อยครับก็คงไปโลมาดูอะไรเงี้ย
อ่าครับผม ก็คือรถในฝันใช่ไหมพี่ก็คือโลมา
พอละใช่ครับ เพราะว่าจริงๆได้ลองมาเยอะมาก C อย่างนี้เล่าเนาะ
อ่าครับผม
C43 ใช่ไหมแล้วก็ไป
อ่าครับ
E 200 คูปแล้วก็ไป
ครับ
Cayman 718ครับ
อ่าครับพี่
718แล้วก็ไป i8
อ่าครับ
อ่าใช่เรา i8 แล้วก็มาจบที่คันนี้แล้วก็มาได้เพิ่มคือ
อ่าครับ
i 340
ครับ
ใช่ก็รู้สึกว่าพอแล้วครับ
ผมถามนิดนึงทำไมถึงไม่ชอบแลมโบอ่ะพี่
ไม่มีตังค์อ่ะจริงๆไม่ใช่ไม่ชอบนะไม่มีตังค์แต่ว่า
เฮ้ยแต่ราคามันก็สูสีกับโลมานะพี่
ครับ เออใช่คือเคยลองนั่งแล้วพี่อาจจะรู้สึกว่ามัน เราเป็นคนชอบรถที่มันวางของได้ไป
อ๋อ
daily use จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับผม
ใช่คือเคยลอง Lambo กับ Ferrari บางรุ่นแบบ
อ่า
performance สุดยอดแรงสุดยอดแต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับไลฟ์สไตล์เรา
อ่าครับผมเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะพี่เนาะหนึ่งรถมันเตี้ยด้วยแหละเนาะ
อ่า ใช่คือเราเป็นคนชอบรถ เราอยากขับไปไหนมาไหนไม่ได้อยากแค่จอดเฉยๆใช่ครับชอบทำรถชอบขับรถไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
อ่าครับพี่ อืม
มัน มันมีความสุขดีเวลาเราทำงานเหนื่อยๆแล้วเราได้รถที่เรารักอ่ะ
ครับผม
ดีครับ
ครับผมแต่ว่าไอ้พวกนั้นคือมันจะขับทุกวันมันก็เหนื่อยนะพี่เนาะ
ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ
สตาร์ททีเนาะสตาร์ททีมันก็ค่อนข้างจะดังนะเพื่อน
ใช่ครับ
ครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนวันนี้ขอบคุณพี่ตินมากที่พามา test คันนี้นะให้ผม
ครับ
test คันนี้เนาะ โอเคเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปแนวนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมไปถ่ายรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้หรือว่าใครที่มีรถสวยๆอยากจะมาถ่ายคลิปกับผมนะก็สามารถ inbox กันมาได้ที่เพจ Facebook Ball VCK นะเพื่อนแล้วก็เร็วๆนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมจะไปรีวิว Aston Martin Vantage F1 ให้ดูนะเพื่อนน่าจะเป็นคันเดียวในประเทศนะเพื่อนโอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย